สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ที่ร้านสตางค์ยางยนต์กับพี่รักเจ้าของร้านนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่รักแนะนำตัวแล้วก็แนะนำร้านนิดหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ ผมชื่อรักนะครับ ร้านสตางค์ยางยนต์ จะร้านเราจะมีสองสาขาอยู่ที่สาขาดอยหล่อกับสาขาลำพูนนะครับผม
โอเคมี 2 สาขาซึ่ง
ครับ ครับ
2 สาขานี้ปัจจุบัน service รถประเภทไหนบ้างครับ
ก็มีทั้งรถเก๋งรถกระบะรถโฟร์วีลพวกเนี้ยครับ
โอเค เรียกว่าครบวงจรจะเก๋งจะกระบะ
ครับ
แล้วก็จะรถแต่งหรือว่ารถเดิมๆ standard สามารถเข้ามาได้หมดนะครับปัจจุบันเนี่ยมี
ใช่ ใช่
service ประเภทไหนบ้างครับ เปลี่ยนถ่ายช่วงล่างหรือว่าทำอะไรบ้างครับ
ก็มีล้อแม็กมียางรถยนต์มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมีโช้คอัพพวกเนี้ยครับเกี่ยวกับช่วงล่างพวกเนี้ยได้หมดเลย
เรียกว่าเป็น service ครบวงจรนะครับ ถามความเป็นมานิดนึงครับว่าทำไมถึงมาเปิดอู่อยู่ที่อำเภอดอยหล่อรวมถึงที่สาขาลำพูนด้วยครับ
ครับ ร้านก็จะมีตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณพ่อเขาทำตั้งแต่สาขาลำพูนแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อที่ดูแลที่ลำพูนส่วนผมก็มาไปขยายสาขามาที่สาขาดอยหล่ออย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอเค แปลว่าณตอนนี้เรายืนอยู่ที่สาขาดอยหล่อเนี่ยเป็นสาขาที่2 ถูกไหมครับเป็นสาขาที่ขยายมานะโอเค
ครับ ครับ สาขาที่สองใช่ครับ ใช่ใช่
แล้วก็สาขานี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็น partner กับทางโมตุลนะครับ มีสินค้าของโมตุลจัดจำหน่ายอยู่ ทำไมถึงเลือกสินค้าของโมตุลเข้ามา service ให้กับลูกค้าครับ
ก็เรื่องลูกค้าเขาเลือกที่จะมาติดต่อถามโมตุลด้วยแล้วก็เรื่องคุณภาพด้วยที่แบบใช้ไปแล้วก็โอเคคุณภาพดี
โอเค แปลว่าพี่รักน่าจะเคยใช้อยู่ก่อนแล้วถูกไหมครับเคยใช้น้ำมันของโมตุลแล้วก็สัมผัสได้ถึงคุณภาพนะครับ
ครับ ใช่ใช่
ประกอบกับมีลูกค้าเข้ามาสอบถาม
ใช่
หาว่ามีน้ำมันเครื่องโมตุลไหมถูกไหมครับ ก็เลยเป็นที่มาว่านำน้ำมันเครื่องโมตุลมาจัดจำหน่ายมา service ให้กับลูกค้าในร้านด้วยถูกไหมครับ
ใช่
ถ้างั้นสุดท้ายนี้ให้พี่รักฝากร้านนิดนึงครับว่าถ้าสมมติว่ามีผู้ชมที่ติดตามอยู่ทางบ้านเนี่ยอยากจะเอารถเข้ามา service หรือว่าติดต่อสอบถามเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ช่องทางทางร้านเราก็จะมีเพจ Facebook นะครับชื่อร้านสตางค์ยางยนต์ทั้งลำพูนแล้วก็เชียงใหม่ใช้ตัวเดียวกันเลยครับ
เบอร์โทรฝากไว้ไหมครับ
เบอร์โทรก็เป็น 0826913341 ครับติดต่อผมได้โดยตรงเลยครับหลัก
โอเคครับสำหรับท่านใดที่ไม่ว่าจะอยากจะ service รถ standard รถ 4 wheel หรือว่าอยากได้คำปรึกษาเกี่ยวกับช่วงล่างล้อยางแม็กทั้งหลายนะครับสามารถติดต่อที่พี่รักร้านสตางค์ยางยนต์ได้โดยตรงนะครับมี2สาขานะครับสาขาอำเภอดอยหล่อกับสาขาลำพูนนะครับสามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับโอเคสุดท้ายฝากไว้เช่นเคยนะครับสำหรับโมตุลประเทศไทยนะครับติดตามเราได้ที่ Facebook YouTube TikTok MOTUL THAILAND นะครับ Instagram MOTUL THAILAND Official นะครับและ Line @MOTULTH นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปต่อกันที่ไหนรอชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ